สวัสดีค่ะทุกคนมาจาก inhouse นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ธนาฮาบิเทตปิ่นเกล้าสิรินธรนั่นเองค่ะ นี่บรรยากาศภายในโครงการนะคะกำลังก่อสร้างอยู่เลยล่ะค่ะ วันนี้คุณลูกค้าก็นัดมาดูหน้างานนะคะ ไม่รอช้าค่ะ เราเข้าไปดูรายละเอียดภายในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศชั้นล่างนะคะ ลูกค้าเนี่ยบอกว่าอยากให้ทำแบบเปลี่ยนใหม่จุกๆไปเลยค่ะ เริ่มจากทุบประตูนะคะทำธรณีประตูใหม่ค่ะ แล้วก็ย้ายหน้าต่างก่ออิฐชั้นล่างนะคะ มีการก่อผนังห้องน้ำด้วย ทาสีทำตู้เพิ่ม แล้วก็ทำประตูห้องน้ำใหม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันบ้างนะคะ ว่าคุณลูกค้าเนี่ยอยากให้ทำอะไรบ้าง อันดับแรกเลยเนี่ยก็เป็นการก่อประตูค่ะ และมีการทำตู้เพิ่มด้วย ย้ายไฟ 4 จุดนะคะ ทาสีฝ้า 2 ห้องด้วยค่ะ คุยรายละเอียดกันไปสักพักนะคะ ลูกค้าก็บอกว่าอยากจะต่อเติมหลังบ้านด้วยค่ะ ทางเราก็จัดให้เลยค่ะ ก็เสนอเป็นนะคะทำโครงหลังคา ครัวปูนค่ะ แล้วก็มีงานกระเบื้อง โครงเหล็ก ระแนง พื้นไม้เทียมด้วยค่ะ และมีการทำหลังคาหน้าบ้านด้วยนะคะ รวมไปถึงปูกระเบื้องหน้าบ้านด้วยค่ะ รอติดตามตอนต่อไปกันได้นะคะ ครบจบที่ inhouse จริงๆเลยค่ะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ